สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คนกลางป่าสายลุยไปเก็บเห็ดผึ่งมาแล้วก็สิแกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไอ้ที่เหลือแกงเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เหลือจากแกง แล้วก็สิแกง แล้วสิกินข้าว แกงเห็ดผึ่ง เฮาจั่งมาเบิ่งเนาะ หน้าตาว่าแกงเห็ดผึ่งมันสิเป็นตาแซ่บแซ่บส่ำใด มาเลย มาเลย เห็ดผึ่งนี่บ่ย้านเบื่อ คันแม่นเห็ดละโงกดิ เพิ่นย้านเบื่อ เห็ดละโงก เออ เห็ดละโงกนี่บ่เอา เอาให้สาวผู้ไทย สาวไทยบูดง ไอ้สาวไทยบูมุกดาหาร สาวไทยบูมุกดาหารนี่เพิ่นได้เห็ดละโงก นี่เด้อ หน้าตาแกงเห็ดผึ่งมันจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อ เด้อ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ้งหวานได้ บ่แม่นเห็ดผึ้งขม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาอันส้มซอยนะ ซอยอยู่ปาก เออ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง อันนี้ไปหามาแล้วแกงเลย
เอากินซะก่อน
พอ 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 มันสิเบิ่งเด้อบาด
บ่ได้แล้ว ฮ้อน หมด 10 นาทีแล้วก็ซดบ่ได้ เห็ดผึ้งน่ะมันฮ้อน อายจิตวด
ซดเบิ่งดู
ซดได้ไหนมันฮ้อน
<laughs>
สิซดได้เนาะ
คนกลางป่าไปหาเลยเด้อ สายลุยสิซดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ซดบ่ได้มันฮ้อน
ซดเลยดอกใหญ่ๆ นะ
โอ้โห มันสิบ่ได้เข้าบ่ได้ดอก มันฮ้อน
เป่าซะก่อน นี่ มันก็จะประมาณนี้ เห็ดผึ้งของเฮา ไปหามื้อเช้านี่กับสาวไทยบูมุกดาหาร
โอ้ ความที่
สาวไทยบูมุกดาหารสิแกงหรอบ่
โอ้ย กินบ่ได้ดอก ฮ้อน
บ่ บ่ เป็นดอกจังซี่เด้อ บ่แม่น ถ้ามันเป็นเห็ดผึ้งขมน่ะ ดอกมันสิบ่เปื่อยนะพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นดอกเห็ดผึ้งหวานเปื่อย
ซดเลยเด้อนี่ ซดเลย
ซดเลย หน้าตา
เออ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
หน้าตาคนซดนี่เด้อ
ฮ้อน
พี่น้องเบิ่งโลด
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ໂອ້ ຄືຕື່ນແທ້ ມາເວົ້າແດ່ ເວົ້າແດ່.
ນີ້ເດ້ ບໍ່ມີໃຜມາກິນນຳມື້ນີ້ ກິນສອງເຖົ້າ ກິນສອງເຖົ້າເດີ. ສົດໄດ້ຢູ່ບໍ່ນໍ? ນີ້ເດີ ສົດເຫັດເຜິ້ງ. ສົ້ມກໍໃສ່ສົ້ມຜັກติ้ວເດີ ສົ້ມອ້ອມແອບບໍ່ມີ. ບາງທີ່ບາງໝ່ອງເພິ່ນກໍໃສ່ອັນສົ້ມສ່ຽວ ອັນນີ້ໃສ່ອ້ອມແອບ ໃສ່ຜັກติ้ວ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເດີ. ອຸດສ່າໄປກັບເກັບເຫັດມາວ່າຊິໄດ້ຝາກໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ກຸງເທບ ເພາະວ່າມາຮອດແລ້ວຢ້ານໄດ້ກັກໂຕແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາຊ້ຳ ມາແລ້ວໄປກັບ ກໍເລີຍຝາກບໍ່ທັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸດສ່າໄປເກັບແຕ່ເຊົ້າເຊົ້າເຫັດ ມາແລ້ວວ່າຊິໜຶ້ງຝາກ ມີໄດ້ເນາະ ໄດ້ໜ້ອຍກໍຢາກໃຫ້ກິນ ຄຳວ່າຢາກເດ້. ຫຼານສາວກໍພາໄປແຫຼະມື້ເຊົ້ານີ້ ຫຼານສາວນະເອົາແຕ່ເຫັດລະໂງກ. ເອົາບໍ່ ເອົາເຂົ້າເບິດຄຳນັ້ນດອກ ລອງເບິ່ງເດີ ມັນຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອນຢູ່ເນາະ.
ແກງເຫັດເຜິ້ງຮ້ອນໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄົນກາງປ່າກໍຊິເວົ້າປຸດປັດແດ່ຈັກໜ້ອຍເດີ ເພາະວ່າເປັນແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເວົ້າແລ້ວປຸດປັດ. ໂອ້ ແຊບ ແຊບ ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບເດ້. ອັນນີ້ມັນຊິເປັນເຫັດເຜິ້ງສີເຫຼືອງໆ ຕອນເຮົາໄປເກັບນະ ດອກມັນຊິສີອອກສົ້ມໆ ແຕ່ໂຕນີ້ນະມັນຊິອອກດອກສີຂາວໆ ຊຸມນີ້ນະ. ນີ້ລະຊິອອກດອກຂາວ ອັນນີ້ນະ ມັນຊິອອກເປັນໝູ່ ເຫັດເຜິ້ງດອກມັນຊິສີສົ້ມໆ ແລ້ວອອກເປັນໝູ່ ໝູ່ໃຫຍ່. ບໍ່ໄດ້ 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 ຮ້ອນ.
กินข้าวเด้อ ดอกขาวมันสิออกหวานๆ เนาะ หวานได้ซุมนี่ แต่ตัวนี้น่ะออกส้มๆ สิออกสีส้มๆ กินแล้วแบบสบายใจ บ่ย้านว่าสิเบื่อ แต่คำเห็ดละโงกนี่กินแล้วฟัง ฟังอยู่เบิดคืนนั่นแหละว่าเบื่อบ่ บ่เบื่อ แต่เห็ดอันนี้กินได้หลาย เออ ได้ยาฮ้อนแล้วบ่ เป็นไง โอ้ ฮ้อนเด้ กินพร้อมฮ้อน กินพร้อมฮ้อน นี่นะ ดอกรุ่นนี้แหละ คำเป็น คำมีแหละ หมู่หลายขนาด ดอกออกเป็นหมู่เป็นหมู่ เพิ่นก็สิออกเฮียงเห็ดละโงกไง กินสองเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้กินนำ สาวผู้ไทยลงหวายก็บ่ขึ้นมื้อนี้ เลยบ่ได้กิน สาวไทยภูมุกดาหารก็ไปทำงาน ย้านบ่ทันว่าซั่น มาเลยแล่นปานนินจา ฟ้าวอาบน้ำ ฟ้าวไปทางกะยัง
ไป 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 ไปโลด
ไปเลย ยายางบ่
เออ
หามาให้กินก็ยังฮ้อนอยู่เนาะ ใส่เบิดดอกเลยนี่ เด้อ เอาไปเถอะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่
อันนี้ควายเจ้าบ่เนี่ย เออ ควายเจ้าจะโตเอาคนหนึ่ง เจ็ดโต โอ้
บัดนี้โง่ก็มีบ่
จักมันยังก็ต้องก็เตรียม
พอบ่ พอบ่
เออ เอา
สองเฒ่าเนาะ กินบ่เบิด
ไข่นี่บ่ ลิ้นรถไถ ลิ้นรถจักรนี่ แล้วมาฆ่าควาย เอาคือฆ่ามัน
ฆ่าป้องกัน
โอ้ มันมีแมงเลิศ มีเห็ด มีไปเลยเนาะ เออ อันเจ้าอยู่บ้านโพดบ่
เห็ดผึ่งสีส้มน่ะได้หมู่หนึ่ง
โง่ควายนี่ แต่บ้านโพดน่ะขึ้นมาป้อย ป้อยอยู่นี่มันบ่
แกงแล้วจะเป็นแบบนี้
เอาสองโตนะ โง่ โง่ยังมีพ่อ อันนั้นนะบ่าว ควายนั่นจะมาเบิ่ง เอาควายได้กี่โต 13 โต มาส่งคู่ปีบ่ เออ อันนี้มันแม่โคนมันนะ เออ แม่โคนคือแม่โป้มันนี่นะ จ้อยเนาะ เออ โอ้ย มาหามง อัน เห็ดผึ่ง ควายตามกระโตมันเนาะ พวกที่มักอันเลี้ยงโง่เลี้ยงควายนี่ได้ เอาขึ้นมาปล่อยพี่เลย บ่ต้องสนว่ามันสิเป็นบ่นะ เพราะว่าโง่ควาย
สำหรับคลิปนี้ก็จบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าควายนะเอาขึ้นมาส่งมื้อนี้บ่
สวัสดีค่ะ